สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์ห้า นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ สาม แซด ระบบหัวฉีด เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นค่ะ ภาษีปี หกห้า นะคะ เล่มชุดโอนครบเลยนะคะทุกท่าน ราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถขับทางไกลได้นะคะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์ไม่หลุด เกียร์ไม่หอนนะคะ ภายในสะอาดค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะทุกท่าน มีจอด้วยนะคะ ล้อแม็กงามๆนะคะทุกท่านอย่างสวยเลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Corolla Altis ปี ศูนย์ห้า เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ ท่านใดสนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ กดตรงชื่อคลิปจะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ